ปุจฉา เรื่องของอ่าเศรษฐกิจบ้างนะครับหลวงปู่ครับ
วิสัชนา เชิญ
อยากจะสอบถามหลวงปู่ถึงมุมมองเกี่ยวกับ ปัญหาเศรษฐกิจในในยุคนี้ครับผมว่ามุมมองของหลวงปู่มองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
มืดบอด <laughs> คุณก็รู้นี่คุณอยู่ในวงการก็รู้อยู่นะว่างานมากงานน้อย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันเชื่อว่าถ้าคุณมีงานมากคุณไม่มาวัดหรอก เรื่องจริงเพราะวัดนี่มันเป็นงานโหลเลยระหว่างเดินแบบไอ้ระหว่างเป็นพิธีกรเดินแบบนักนักแสดงพิธีกรเดินแบบ โชว์ตัวโฆษณาสินค้า แล้วก็ออกงานอีเวนต์ ท้ายสุดเนี่ยงานวัด อ้าวเรื่องจริงเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนั่นดิเพราะงั้นท้ายสุดงานวัดแล้วถ้ามาหลงเข้ามาวัดแสดงให้เห็นว่าไม่ไหวแล้วกู อันนี้คือข้อเท็จจริงเลย แล้วเมื่อเราถามว่าแล้วเป็นยังไงก็นี่ไงผลพวงที่เกิดจาก จากการบริหารจัดการของคนไม่ดีมันก็เลยทำให้เราต้องกระทบกระเทือนถึงเรื่องเศรษฐกิจฐานราก
<laughs> ครับ
เวลานี้นะ ใครที่นั่งรถ บี เอ็ม รถเบนซ์หรูๆนี่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่หรูแล้วนะกระจอก ต้องนั่งรถไฟฟ้าซื้อปุ๊บขาดทุนสามแสนปั๊บเนี่ยใช้ได้เลย <laughs> เออ แบบพูดอย่างนี้เดี๋ยวหลายคนนั่งอย่างนี้ตกใจเลย <laughs> หาว่าเอามาแซะแต่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นคือถามว่าทำไมมันก็มันขายถูกมากไง
ครับ
เวลานี้มีเงินสองสามหมื่นไปถอยรถเก๋งมันขับได้สบายๆเลยแล้วก็เงินสดด้วยนะไม่ต้องไปจ่าย ดอกด้วย เออแถมรถแลกแจกแถมฟรีถามว่าเพราะอะไรก็รถในเต็นท์มันจะล้นออกมาอยู่ถนนใหญ่อยู่แล้ว มีแต่คนขายแต่ไม่มีคนซื้ออย่างนี้เป็นต้นเอาง่ายๆแค่นี้ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างมันดาวลงมาแบบนี้ถามว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นไงก็อย่างที่ตอบกลับไปทุกครับสู่คำว่ามืดมน
ครับ
นี่แค่เอาเอาเอาเรื่องรถนะมันยังไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพลังงานที่มันขึ้นเอาขึ้นเอาค่าไฟก็จะขึ้นเอาขึ้นเอา อุปโภคบริโภคขึ้นหมด ค่าแรงยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้ทุกอย่างขึ้นไปสิบบาท ฉันเนี่ยทำโครงการ เอ่ออาหารราคาถูกนะสิบห้าสาขาเนี่ย
ครับ
อิ่มเอ่อเมื่อเมื่อต้นปีที่แล้วก็ประมาณอิ่มละสิบบาทเดี๋ยวนี้ขยับขึ้นมาหน่อยเพราะมันไม่ไหวก็เป็นสิบห้าบาทแต่ถึงวันนี้เนี่ยนะ ของที่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นห้าบาท เราโชคดีที่เราซื้อของครั้งละเป็นตัน เราไม่ได้ซื้อเป็นโลถ้าซื้อเป็นโลก็อยู่ไม่ได้
ครับ อืม
ก็ตายอย่างเดียว ข้าวสารฉันใช้เดือนหนึ่งประมาณห้าตัน ในการที่จะซื้อเอาหุงแล้วก็เอาไป ปล่อยไว้ตามสาขาต่างๆเนี่ยเดือนหนึ่งห้าตัน บางเดือนเนี่ยเราเคยซื้อข้าวสารเนี่ยตันหนึ่งประมาณสักสมมุติว่า สองพัน เดี๋ยวนี้ซื้อ สองพันแปดร้อย ละ
ครับ
แล้วก็ข้าวหอมมะลิเนี่ยนะไม่ใช่ข้าวกิ๊กก๊อก
อืม
ไม่ใช่ข้าวกระจอกงอกง่อยแต่ถามว่าแล้วมันชาวบ้านธรรมดาจะอยู่กันยังไงหาเช้ากินค่ำวันหนึ่งค่าแรงยังไม่ทันขึ้นเลยมันขึ้นเดือนอะไรรัฐบาลเขาประกาศเดือนอะไรวะ เดือนตุลา นี่นี่เดือนนี้มาเดือนอะไรกรกฎาเหลืออีกที่กี่เดือนแต่ทุกอย่างมันขึ้นไปแล้ว
กรกฎาครับ ครับ
แล้วถึงดูตุลานี่จะได้ไหมถามว่าตุลาจะได้ไหมเพราะอะไรเพราะเวลานี้ยังไม่ทันขึ้นเงินเดือน
อืม
บริษัทหลายพันเป็นพันบริษัทปิดทิ้งแล้ว คนตกงานแล้ว คุณว่ามันรุ่งไหมล่ะ
ไม่รุ่งครับ
เศรษฐกิจมันรุ่งโรจน์ไหม
รุ่งร่วง
รุ่งริ่งอย่างนี้ <laughs> รุ่งร่วงเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่จะให้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยมีแต่ความมืดบอดอ่ะ
<laughs> ครับ
คนขายนะเดี๋ยวนี้มาสมัยก่อนเราก็คิดว่าตอนโควิดใหม่ๆก็ไปทำขายหมูปิ้งข้าวเหนียวย่างอะไรก็ว่าไปนะ เดี๋ยวนี้ปิ้งให้ไม้แห้งข้าวเหนียวแห้งติดถุง หมูแห้งติดไม้ก็ขายไม่ได้ ไม่รู้จะไปขายใคร เจ๊งกันหมดแล้วคุณอาชีพอาชีพอะไรที่ว่าอิสระอิสระมันย้อนกลับไปถึงอาชีพที่ยั่งยืนและอยู่ได้เวลานี้เท่าที่ฉันคุยนะเพราะฉันเพิ่งกลับจากใต้เนี่ยไปคุย
ครับ อืม
คนที่เขาอยู่หลักฐานความคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เขาไม่พึ่งปัจจัยภายนอกเลย นาข้าวเขาก็มีอยู่หน่อยหนึ่ง
ครับ
บ่อปลาเขาก็มีอยู่หลุมหนึ่ง เลือกสวนเกษตรผสมผสานเขาก็มีอยู่แปลงหนึ่ง
อืม
ต้นไม้ผลเขาก็มีอยู่สิบกว่าต้น แล้วเขาก็จะวนแล้วก็คอกไก่คอกเป็ดคอกงัว คอกหมูเขามีอยู่อย่างละตัวสองตัวแล้วเขาก็กินเขาเขาอยู่ตรงนั้นเขาบอกนี่ผมอยู่ได้มาเป็นปีแล้วผมไม่เคยเอาตังไปซื้อของข้างนอกมากินเลย
อืม ครับ
เออก็ประหลาดแต่ไอ้คนอัปรีมันกลับมาด่าไอ้หลักเศรษฐกิจพอเพียงว่าทำให้คนไม่ขวนขวายแต่มันเป็นทางรอดของเขาอะ เพราะทุกอย่างไม่ต้องซื้อไงพริกเวลานี้ถ้าไปซื้อข้างนอกเนี่ยไม่ใช่โลหนึ่งห้าบาทสิบบาทนะโลหนึ่งเป็นร้อยนะ
ครับ อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงเมษาเนี่ย ห้าร้อยกว่าบาท พริกขี้หนู เพราะฉะนั้นเขาไม่เดือดร้อนเลยเขาอยู่ของเขาได้แล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ไปซื้อของข้างนอกยกเว้นจะไปซื้อกะปิน้ำปลาอ่ะน้ำปลาเขาก็หมักของเขาเอง
ครับ
กะปิเขาก็ทำจากปลาไอ้จ่อมปลาแจ่วของเขาเอง
อืม
ไปซื้อผงชูรสซื้ออะไรที่มันเป็นปัจจัยภายนอกที่เขาไม่สามารถผลิตได้ แต่ปีนึงเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินถ้าเขาต้องการอะไรเขาก็เอาของที่มีอยู่ไปแลก เอาง่ายๆแล้วเงินเขาได้จากการเอาไปขายบ้างเอาไปแลกบ้าง ก็ทุกคนมีความสุขแฮปปี้ไม่ต้องปากกัดตีนถีบตื่นแต่เช้าไปไปขี้ข้าขายแรงงานแล้วก็ได้มาไม่คุ้มเสีย
ครับ อืม
ไอ้ค่ารถค่าเดินทางค่าโสหุ้ยค่ากินระหว่างการทำงานกับค่าที่ได้มามันแทบฆ่าตัวตาย คุณว่าจริงไหม
จริงครับ
เออ ค่าคอนโดค่าผ่อนรถค่าสารพัดอย่าง อันนี้เขาไม่มีค่า
อืม
มีแต่ราคาที่เขารับมาเต็มๆคิดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวกลับไปทำเศรษฐกิจพอเพียง เออ ถือว่างานวัดนี่งานสุดท้ายแล้ววิกฤต
เวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้กรรม